อุ้ย เก็บ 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 โอ้ เชื่อ ได้มาแล้วหนึ่งอัน นี่ เอาไปรวมกับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เก็บมาได้แล้ว ประมาณนี้ นี่ โอ้ย นี่มันเห็ดหรือว่าอะไร <laughs> ทำไมมันถึงได้แบบออกมาน่ารักขนาดนี้ โอ้ย โอ้ย นี่ช่อใหญ่ๆ โอ้โหย โอ้โหย อึก อึบ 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 โอ้ย ได้มาแล้วนี่ แล้วก็แบบ อึบ ปึ๊บ ได้มาแล้วนี่ อีกอันหนึ่ง อึบ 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 อุ้ย ราก ราก รากยาว รากมันยาว โอ้ย ได้มาแล้วนี่ โอ้ ใบนี้คือแบบ สีชัดเจน ชัดเจน แจ่มแมว แจ่มโบ๊ะ โอ้ ตัวเล็กนี่เอาไหมเนี่ย ไม่เอาไหม อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อบ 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 โอ้ย ได้มาแล้วฮะทุกคน ไม่น่าจะมีแล้วพุ่มไม้นี้ โอ้ เยอะแยะมากมาย